กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดไลค์โพสต์นะคะหรือยอดไลค์คลิป Reels ใน ไอ จี เนาะโดยเว็บไซต์ปั๊มไลค์ฟรี ดอท คอม จะทำยังไงนั้นเรามาดูกันเลยนะคะ นี่ก็คือหน้าตาของเว็บไซต์ปั๊มไลค์ฟรี ดอท คอม นั่นเอง วิธีการเข้าสู่เว็บไซต์นะคะ ก็เพียงแค่คลิกลิงก์ด้านล่างโพสต์ได้เลยนะคะ เราแปะลิงก์ไว้ให้แล้วเนาะเมื่อเข้ามาแล้วก็ให้ทุกคนมาสมัครสมาชิกกันก่อนได้เลย ขั้นตอนการสมัครสมาชิกก็ให้กรอกข้อมูลทุกอย่างตามนี้ได้เลยนะคะ ชื่อผู้ใช้อีเมล รหัสผ่าน แล้วก็ติ๊กคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะ เสร็จแล้วก็สมัครใช้งานกันได้เลย และเนื่องจากเรามีสมาชิกอยู่แล้วนะคะ ก็ขอเรียกเข้าสู่เว็บไซต์กันเลยดีกว่านะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ทุกคนก็จะอยู่ที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่แบบนี้เลย ก็จะมีทั้งหมดหมู่และบริการให้เลือกกันตรงนี้เลยนะคะ แล้ววันนี้นะคะเราจะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดไลค์คลิป Reels ใน ไอ จี ก็เลือกไปที่ ไอ จี ได้เลยนะคะ เลือกหมวดหมู่ที่เราต้องการหาเป็นเพิ่มยอดไลค์ได้เลยนะคะ หรือยอดถูกใจนั่นเอง เสร็จแล้วก็เลือกบริการต่อกันได้เลย ตรงบริการก็จะมีทั้งเรทราคาแล้วก็คำสั่งซื้อให้แจ้งให้ตรงนี้เลยนะคะ เมื่อทุกคนเลือกครบทุกอย่างแล้วก็ให้กลับไป copy link นะคะ โดยการกดไปที่จุดสามจุดตรงนี้นะคะ แล้วก็คัดลอกลิงก์กันได้เลย นำลิงก์มาวางนะคะ และใส่จำนวนที่เราต้องการกันได้เลยนะ เวลาเฉลี่ยของเราอยู่ที่ ห้าสิบ นาที ค่าใช้จ่ายแค่ หก บาท จากนั้นให้กดส่งกันได้เลยนะคะ เมื่อระบบได้รับคำสั่งซื้อแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นเป็นแท็บสีเขียวมาให้แบบนี้เลยเนาะสำหรับท่านใดที่อยากซื้อบริการอื่นเพิ่มเติมนะคะ เลือกหมวดหมู่และบริการต่อกันได้เลย ต่อมาในส่วนของการเติมเงินช่องทางการเติมเงินมีแค่ช่องทางเดียวกรอกจำนวนเงินที่เราต้องการแล้วก็กดจ่ายกันได้เลยนะคะ ก็จะขึ้นเป็น คิว อาร์ code มาให้แบบนี้สามารถที่จะสแกนจ่ายผ่านแอปธนาคารได้ทุกแอปธนาคารเลยเนาะ ต่อมาในส่วนของประวัติการสั่งซื้อนะสำหรับใครที่อยากเช็คออเดอร์ของตนเองก็เข้ามาเช็คผ่านช่องทางนี้ได้เลยนะคะ มีทั้งรหัสเป็นที่ลิงก์ค่าใช้จ่ายเริ่มนับปริมาณคงเหลือบริการแล้วก็สถานะออเดอร์แจ้งให้ตรงนี้เลย และในส่วนของบริการนะคะ ก็มีให้เลือกมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นของ Facebook นะคะ YouTube TikTok ไอ จี หรือแพลตฟอร์มอื่นๆก็มีให้ด้วย ตรงนี้จะรวบรวมทั้งเรทราคาคำสั่งซื้อขั้นต่ำสูงสุดแล้วก็คำอธิบายเพิ่มเติมไว้ให้ ต่อมานะคะในส่วนของตัวช่วยเหลือนะคะ เป็นช่องทางการติดต่อแอดมินโดยตรงเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของออเดอร์ที่ล่าช้านะ การชำระเงินหรือปัญหาเรื่องอื่นๆสามารถที่จะเข้ามาแจ้งกันได้เลยนะคะ จะมีมีใครตอบกลับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และช่องทางสุดท้ายของเรานะคะ การแนะนำเพื่อนนะเพียงแค่คัดลอกลิงก์ตรงนี้นะคะ แล้วส่งให้เพื่อนเรา หากเพื่อนได้มีการลงทะเบียนและมีการเติมเงินเข้ามาใช้บริการ ก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นถึง สองเปอร์เซ็นต์ กันเลยนะคะแต่ขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทนั่นเองนะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือหน้าตาของเว็บไซต์ปั๊มไลค์ฟรี ดอท คอม ลองเข้ามาใช้งานแล้วเข้ามาศึกษาดูกันได้เลยเนาะ เอาละค่ะ จะพาทุกคนนะคะ กลับไปดูตอนนี้ยอดของเราเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ตอนนี้นะคะ ยอดไลค์ของเราอยู่ที่ ห้า ไลค์เนาะ ขออนุญาตลองอีกรอบหนึ่งนะคะ อ่ะ ยอดของเรายังไม่ขึ้นนะคะ งั้นเดี๋ยวเราต้องนั่งรอไปก่อนเนาะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ ขออนุญาตตัดไปตอนที่ยอดของเรามีการขยับขึ้นมามากกว่านี้ก่อนนะคะ และตอนนี้นะคะ หลังจากที่เรานั่งรอมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ ยอดของเราก็ขยับขึ้นมาเป็น ห้าสิบห้า ไลค์เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็ถือว่าคำสั่งซื้อของเราสำเร็จแล้วนะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจบริการดีๆแบบนี้ก็เพียงแค่คลิกลิงก์ด้านล่างโพสต์แล้วเข้ามาใช้บริการตามกันได้เลยเนาะ และสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ